ค่ะ Social Network อันนี้ก็ต้องแสดงนะคะตำแหน่งบนเว็บไซต์ของหน่วยงานของท่านที่สามารถเชื่อมโยงไปเครือข่ายสังคมออนไลน์ของหน่วยงาน อย่างเช่น Facebook Twitter Instagram เนี่ย IG เงี้ย แล้วก็ตัวที่เป็นที่มันเชื่อมเนี่ยต้องตัวแบนเนอร์อย่างเช่น Facebook เนี้ยต้องไปอยู่หน้าเว็บไซต์ท่าน พอเขาคลิกมันก็ลิงก์ไปหาแหล่งข้อมูลของท่านได้เลย ก็คือแบนเนอร์ตัวนี้ต้องแสดงอยู่หน้าเว็บไซต์ของท่านนะคะ อ่ะตัวอย่างเห็นท่านเห็นมาข้างบนอะเป็นเต็มเลย follow us Facebook IG อะไร Twitter มี YouTube ด้วย Line B นี่คืออะไรอ่ะ มีไอ้นี่ด้วย TikTok เห็นนะคะช่องทางเขาเยอะมาก แต่แปะแล้ว เวลาเขาเข้าไปต้องไปเจอนะ เจอ TikTok ของไหนของกพลอย ยกตัวอย่าง เนาะโอเค อันนี้ถ้าทำไว้ก็ดีนะ เราก็จะได้มีสื่อแบบเยอะอย่างเงี้ยเขาจะได้รู้จักหน่วยงานเราเยอะมากขึ้น เห็นผลการดำเนินงานของเรามากขึ้นเนาะ